เยอรมันจะตกรอบฟุตบอลโลกถ้าหากไม่ทำสิ่งนี้ หลังจากเกมเมื่อคืนที่ทีมชาติเยอรมันแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไป2-1ครับทำให้สถานการณ์ในกลุ่มนี้จะเดือดขึ้นอีกแน่นอนครับเพราะทีมชาติสเปนถล่มทีมชาติคอสตาริกามา7-0ก็ต้องบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้เยอรมันโทษใครไม่ได้นะเพราะตัวเองมีโอกาสต้องหลายรอบแต่ไม่สามารถปิดบัญชีได้ อีกอย่างต้องชมความยอดเยี่ยมของทีมชาติญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะการแก้เกมหรือว่าการสวนกลับเนี่ยดีมากๆครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้ครับญี่ปุ่นกับสเปนมี3แต้มครับส่วนเยอรมันกับคอสตาริกามี0แต้มเกมต่อไปครับทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับคอสตาริกาส่วนเยอรมันเจอกับทีมชาติสเปน เกมที่เยอรมันเจอกับทีมชาติสเปนเนี่ยเหมือนเป็นไฟบังคับให้ทีมชาติเยอรมันต้องชนะนะไม่ก็เสมอห้ามแพ้ครับถ้าแพ้คือตกรอบเลยนะถ้าญี่ปุ่นชนะคอสตาริกาได้ญี่ปุ่นไปรอรอบ16ทีมเลยนะของกลุ่มนี้ถ้าหากเยอรมันไปแพ้สเปนแล้วไปชนะคอสตาริกาในนัดสุดท้ายเนี่ยก็ตกรอบนะเพราะมีแค่3แต้มส่วนสเปนเนี่ยลูกได้เสียแกเยอะนะถ้าแกชนะเยอรมันได้ก็เข้ารอบกับญี่ปุ่นเลย หลักๆทีมที่ลุ้นเข้ารอบก็คือสเปนญี่ปุ่นเยอรมันส่วนคอสตาริกาเนี่ยฟอร์มไม่ไหวนะอาจจะเป็นทีมแจกแต้มของแต่ละทีมก็ได้ภารกิจหลักของทีมชาติเยอรมันก็คือเกมกับทีมชาติสเปนครับเป็นตัวตัดสินว่าจะได้อยู่ต่อหรือว่าตกรอบครับสำหรับทีมชาติเยอรมันคนคิดว่าเยอรมันจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมหรือว่าจะตกรอบก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ